เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยผมนะสวัสดีนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Valkyrie Elysium นะครับ Demo Version นั่นเองครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็ มันเป็น Demo Version เนาะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นภาคเต็มเหมือนเดิมนะครับซึ่งอันนี้เกมนี้เป็นเกมของปี 2022 นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกับเรื่องราวเป็นยังไงนะครับก็เราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเล่นยังไง <laughs> เหมือนเดิม เป็น Standard Normal Hard Without Combat นะครับ เราเล่นแบบ Normal แล้วกัน โอเค เป็นคนทั่วไปนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นกราฟิกเนี่ยมันค่อนข้างมีความน่าสนใจเลยนะสำหรับเกมนี้ ด้วยความแบบที่ผมชอบดนตรีมันมากเลยครับเป็นการซาวด์แทร็กที่แบบโคตรโอเปร่าเลยนะครับ เชี่ย ไม่รู้ว่ามันเหมือนยุคอะไรนะครับเกมนี้ ยุคกลางปะ ถ้าจะดูแบบไอ้พวกเนี้ยมันดูเหมือนยุคกลางเลยนะครับ เหมือนยุคกลาง
นานมาแล้วก่อนที่ความทรงจำของมนุษย์จะไปถึงโอดินพ่อแห่งทุกสิ่ง หัวหน้าของเหล่าทวยเทพและพี่น้องของเขาได้ร่วมมือกันเพื่อสังหารยูเมียยักษ์ในยุคดึกดำบรรพ์ โดยเหตุนี้จึงสร้างโลกขึ้นมา น่าสนใจนะ ภายใต้เทพต้นไม้อิกดราซิลและมนุษย์อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งแอสการ์ด มิดการ์ด และนิฟแฮม แต่การดำรงอยู่อย่างสงบของเขาคงไม่อยู่ตลอดไป ฟินเรียหมาป่ามหึมาแยกเขี้ยวอันน่าสะพรึงกลัวของเขา นะครับ ไปยังโลก อะไรวะคุกคามสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมด โอดินยืนหยัดต่อสู้กับหมาป่าดุร้ายและกองกำลังของเขา ในแอสการ์ดแต่ ในไม่ช้าความขัดแย้งของพวกเขาจะปกคลุมโลกทั้งใบด้วยสงครามและความโกลาหล เฮียการต่อสู้ยืดเยื้ออย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้ทะเลแยกออกเป็นเสี่ยงๆชีวิตนับไม่ถ้วนสูญเสีย และโลกต้องเผชิญกับความพินาศ ดูเหมือนจะไม่มีทางแก้ไขความขัดแย้งได้ แล้ววันหนึ่ง เมื่อถึงจุดสูงสุด ของการต่อสู้อันดุเดือดฟินเรียก็ฝังเขี้ยวของมันลงไปในคอของโอดินกัดลงไป ทำให้หลอดลมของเขาฉีกขาดและโอดินก็เสียบกะโหลกของสัตว์ร้ายด้วยหอกกองกาเนียของเขา ทั้งสองไม่สามารถสู้รบกันได้ไปอีกต่อไป ซึ่งหมายถึงการสิ้นสุดของสงครามบนแอส
However, the destruction did not
การ์ดเรียบร้อย
cease.
อย่างไรก็ตามการทำลาย ล้างก็ไม่หยุดหย่อน
The mighty blast of Hjalmarhorn echoed through the lands, proclaiming the coming end.
เสียงระเบิดอัน ทรงพลัง แตร อะไรวะนายอนดังก้องไปทั่วดินแดน
Versed as he was in the seeress's prophecy,
นะครับ เฉกเช่นคำทำนายของผู้ ทำนายโอดินรู้ดีว่า
Odin knew all too well that the world was already in the throes of Ragnarok.
โลกกำลังตกอยู่ในความเจ็บปวดของ แร็กนาร็อกแล้ว
It was a prophecy that foretold the end to all things.
มันเป็นคำทำนายที่ บอกล่วงหน้าถึงจุด จบ
The twilight of the world before its return to nothingness.
ยาม พลบค่ำของโลกก่อนกลับ คืนสู่ความว่างเปล่า
In one last attempt to defy this
ในพยายามครั้งสุดท้าย ที่จะท้าทายชะตากรรมนี้
Odin
โอดิน ได้สร้างกลุ่มเทพเจ้า
created a new class of god.
ใหม่ขึ้นมา
เฮ้ย <coughs> อะไรครับเนี่ย เชโตเท่ไหมล่ะ เชดเคเจ้าชายเหรอ อ๋อ เท่สัตว์ เอาละมาแล้วครับ เฟอร์เรียน
Can you hear me?
เธอได้ยินฉันไหม ฉันคือโอดิน
I am Odin, the ruler of this world
กฎ ของโลกใบ นี้
and your creator.
และเป็นผู้สร้าง เฮ้ย
If you can hear my voice,
ถ้าได้ยินเสียงฉัน
then proceed further.
Movement camera โอเค ให้เราไปกด location โอเค <coughs> นี่นะ โอเค jump นะ dash อ๋อ L3 dash นะครับ เหมือน One Piece นะ เหมือน One Piece หน่อย มีความเหมือน One Piece R2 คืออะไร R2 ได้เป็น skill นะครับ
It is almost time for you to wake up.
เดี๋ยวเราจะต้องตื่นเลยนะ
But first,
แต่ก่อน อื่น
there is one more lesson I must give you personally.
สิ่งที่ต้องเรียนรู้คือ is not give your personal เดี๋ยวความเป็นตัวเองไงล่ะ
Here ends your miserable existence.
กด O คืออะไรอ๋อ O พุ่ง อันนี้ slash โอเค ได้อยู่วะ พุ่งไปสับสับแหลก มันเป็นกวางเหรอ counter slash อ๋อ combo มันเป็นชุดการต่อสู้นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บได้ไหมสุดท้ายมันจะแรงที่สุดนะครับ มีท่าอื่นปะสามเหลี่ยมนี่คืออะไร สามเหลี่ยมนี่อ๋อสามเหลี่ยมพุ่งเข้าไปสับนะครับ อ๋อ enemy มันก็จะ drop item ให้เราด้วยนะครับ
We must heal our wounds and move on.
step อ๋อจริงด้วย step slash ฟึบ ฟึบเอาน้องงงงงไปดิครับไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อมันจะช้ากว่าปกตินะครับ นี่อึบอึบอึบ ตัวสุดท้ายแรงสุดโอเค slash คลิก อึ๊บแล้วก็กดสามเหลี่ยมโอเคเอาดิ อ๋อ มี combo นะมี combo Final Slash ครับผม1 2 3 4แล้วก็สามเหลี่ยม อ๋อมันมี combo ของมันนะทำเป็นเล่น ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับเกมนี้ มีการ heal เลือดด้วยนะครับ อ๋อเลือกเป้าหมายได้ล็อกเป้าหมายได้โอเค
Be the first to strike.
เดี๋ยวเรามาล็อกเป้าหมายกันดูสิ ล็อกซ้ายขวาโอเคทำเป็น โอเคโอเค จัดไปครับเดี๋ยวผม Final Slash คนสุดท้ายดีกว่านี่ไงล่ะ Final Slash ใช่ผมพุ่งเข้าไปใส่ หลบแป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่เห็นเว้ย คนตีกันอยู่อ่ะอย่าเสือกนะครับผมจะ ฟึบเตะแม่งเลย อึบอึบ นี่ไงครับผมน้องๆไหวกับพี่ป่ะ โอเคครับผมก็จะมี
The Holy Lord decree your obliteration.
item มา heal ให้เราด้วยนะครับ อ๋อโอเค ฮึบนี่อึบอึบ อึบ double air นะครับ double slash air เรามันขึ้นก่อนครับ ฮึบฮึบแค่นี้ โอเคครับรอมันบินนะครับเราต้องใช้ skill ให้ครบ1 2 3ครับผมต่อไปต้องเป็น4แน่เลยว่ะ ไม่มีแล้วว่ะ ไป อ๋อ โอเคไป
Valkyrie,
โอเคเลียน
you have the power to use the souls of the dead.
Do you have the power to use the soul of death? เธอมีพลังที่สามารถใช้จาก
I will share with you the knowledge I possess of the souls I have sensed out thus far.
คนตายได้นะ I will share your knowledge. ฉันจะ แชร์ความรู้ทั้งหมดที่ฉัน มี I possess of your soul ไอ้ที่อ่านไม่ทัน อุ้ยซับเร็วจังวะ
Show no mercy.
อ๋อใช้ จากวิญญาณได้ มันคล้ายๆกับไอ้พวกแบบ Final ปะ แบบเรียกมอนมาอย่างเงี้ยได้
That should swing better in
น่าจะคล้ายๆอย่างนั้นครับ เรียกเพื่อนมาช่วยตีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเวนั้นครับ นี่ล่ะเฮ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งถือว่าใช้ได้เลย อืม
I suppose this is as far as I go.
กดอันนี้ defeat เนาะ
Do not fear.
อ๋อมันจะมีค่าไล่ด้วยนะครับ โอ้โห ใช่เหรอวะ
Here ends your miserable existence.
เป็น ulti เหรอคล้าย ulti ป่ะครับ นี่ไงล่ะน้อง ฟึบอ๋ออันนี้จะเป็นค่าแบบ stun อะไรไงประมาณนี้ป่ะ Art Guard อาร์ตการ์ด โอเคชื่อมันเท่ยังวะ ครับไปเลย
I will not stop until the world is saved.
ไป ครับพุ่งไป วันคีเลียน R3 แล้วก็ R1 เฮ้ย อะไรวะ R3 R3 ใช่ป่ะแล้วก็ R1 นี่
Show no mercy.
You need my help?
โหเชี่ย
I've done my part.
อ๋อมันร่วงลงมาได้ด้วยเหรอ ผมแค่ลองนะครับอันนี้ แค่เราอยากรู้ว่ามันร่วงลงมาได้ไหม คือร่วงลงมาแล้วไม่ตายนะครับ
I'm rather fond of puzzles, you know.
เฮ้ยอย่าเพิ่งร่วงอย่าเพิ่งร่วงโอ้ โถเอ้ยจบละ ข้ามได้ปะข้ามไม่ได้ด้วยโอ้จะล้างทางลัดซะหน่อย
I'm rather fond of puzzles, you know.
R3 นะครับ R2 ป่ะ
Lightning bolt!
ไม่ใช่ กดอะไรวะ โอ้
Do not hesitate.
อ๋อ กด O อ๋อมันมีหน้าที่ทำอย่างนี้นี่เองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะโซนเราสามารถทำ
How to fully utilize your abilities so that you may fulfill your mission.
อ๋อ มี mission อ๋อต้องแบบเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ ability ต่างๆนะครับเพื่อแบบว่าเวลาไปต่อสู้หรือทำภารกิจต่างๆมันจะช่วยให้เธอทำนี้ได้มากขึ้นทำได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้แบบง่ายดายมาก ทางไหนวะ <laughs> เค ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ อ๋อเราสามารถช็อตปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ไปตีได้ มันน่าจะให้ฝึกเราฝึกการต่อสู้ไปเรื่อยนะครับ โอ้โหมันสามารถพุ่งเข้าไปตีได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเจ๋งซาดผมกดมั่วแล้วน่ะ <laughs> เออมาดิวะผมเพื่อนอะไรไม่ต้องใช้อะเดี๋ยวพุ่งไปตีกด L2 นะครับ มันจะพุ่งเข้าไปชาร์จอย่างนี้เลย อย่าง นี้เลยครับ final ครับผม เอาเพื่อนมาช่วยหน่อยสิเอาหน่อยดิเอาเพื่อนมาช่วยหน่อย เอาไปเลยครับ ใส่ด้วยดิครับโอ้โหโคตรมันโคตรมัน มันเกินไปโอ้โหเหี้ยแค่ เฮ้ยมันอ่ะเฮ้ยมันจัดเลยเกมนี้เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะ เชี่ยมันโคตรมันโคตร อ๋อมันก็ element เหมือนเดิม ปะ
You are all to be purified per Odin's decree.
เออผมก็ต้องใช้ element อยู่ดีอะ R2 ใช่ปะ เอาเนี่ยมันก็โดนหมดใช่ปะฟึบฟึบ ฟึบ R1 เอาเพิ่มมาช่วย
Go, have your fill.
ผมเอาตัวนี้ก่อน
I'll pick off the ones in the distance too.
ตัวนี้เดี๋ยวเตะ เตะตายครับผมเอาหมดไม่สนลูกใคร หลบก่อนอย่างได้ครับผม ยังไหวอยู่แต่ก็รู้สึกไหวอยู่แต่ก็รู้สึก ไหวอยู่แต่ก็รู้สึกนะจ๊ะ ว่าไงครับวัยรุ่น
You need my help?
อ๋อแต่ละคนอ๋อแต่ละโซนก็สามารถช่วยเราได้นะครับ ช่วยได้ไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น Thunder เนาะ
Show me why it is you.
เอออย่างนี้ดิวะ เพื่อ <laughs> สุดท้ายต้องขึ้นบันไดอยู่ เพื่อ ไม่เป็นไรครับเกมมันคงแบบสอนเราเฉยๆแหละ เพื่ออะไรครับงงอ่ะ โอเคมา
Those things you fought, they are entities known as the undead.
เออมันน่าจะแบบยังไงวะ
Formed from the remnant of an impure soul. A truly vile existence.
ผมบอกเลยว่าเกมนี้สับยากมากๆนะครับ <laughs> สับโคตรยากอะ บางครั้งผมอาจจะแปลไม่ถูกแปลผิดๆถูกๆบ้างนะครับ
Show no mercy.
โอเค โซเชน เกี่ยวกับวิญญาณเหรอน่าจะเป็นยุคกลางว่ะผมว่านะถ้าแบบพูดเกี่ยวกับเรื่องพวกวิญญาณหาเหวอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนจะเชิงยุคกรีกแต่ผมก็งงๆเหมือนกันว่าอันนี้มันยุคอะไรวะใครรู้นะครับบอกด้วยนะครับ
Be the first to strike.
Counter attack สวนเหรอ เพื่อสุดท้ายก็ฟันอยู่ดีป่ะ นี่ไงล่ะครับ
Pierce the enemy. Lightning bolt. Tear them asunder.
อ๋อ skill มันใช้ได้เรื่อยๆนะครับ มา2แล้วก็3อุ๊ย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 ตรงนี้น่าจะต้องใช้ตัวน้ำแข็งมาช่วยครับคิดว่านะ คิดว่าน่าจะใช่คิดว่าน่าจะใช่ อยู่ไหนวะ เอามาครับผมใส่สุดไม่สนลูกใคร มาดิครับเนี่ยครับผม มันน่าจะมีแบบทึงธาตุที่มันแพ้ด้วยนะครับ
Their annihilation is nigh.
มี weakness เนี่ยเห็นป่ะมันมี weakness ของแต่ละตัวนะครับ คิดว่าน่าจะมีผลเหมือนกัน element weakness เห็นป่ะ มีความแบบว่า มีความแบบตัดกันอะมันมีความตัดกันอะ ตรงข้าม กันนะครับเห็นป่ะ
The world awaits salvation.
น้ำมันจะแพ้ไฟอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็เป็นน้ำแข็งมันก็มีความ skill element weakness
You are all to be purified per Odin's decree.
เข้าช่วยป่ะเนี่ยมันมี ธาตุอยู่ข้างบนเห็นป่ะ ถ้าผมเอาตัวน้ำแข็งมาช่วยมันน่าจะเป็น weakness อี กรอบนึงนะครับ
Do not hesitate.
คิดว่าน่าจะใช่นะ
I always deliver my best works.
เอ้ยไม่ใช่ว่ะตัวนี้ไม่ weakness กับน้ำแข็งนะครับ ถ้า weakness มันจะมีอีกแบบ
Strike is waiting
กดกันก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะเฮีย ช่วยกันสู้ครับตรงนี้ สักคนมาอีกสักคนอีกสักคนไปเลย ไหวชิวว่าให้เพื่อนสู้ไปเลย เราเข้าไปซ้ำ จบปิดฉาก ปิดฉากเองนะ L2 ใช่ๆนี่รู้แล้วครับ กูเพิ่งทำเฮ้ยเฮียรีบเกิน รีบเกินปุยมุ้ยเดี๋ยวหาตัวจริงก่อน ตัวธนูใช่ปะ ตัวธนูใช่ปะครับ
I'll be standing by.
ตัวธนูเหรอครับตัวธนูเหรอครับตัวธนูมันจะกากนะเกมเรื่องของเกมนี้ ชึบชึบโอเค ล็อกมาตัวธนูอยู่ไหน ตัวธนูก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย ขอหน่อยดีน้อง น้องยิงพี่อย่างเดียวเลยเฮ้ย เอาขวาสุดดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยอะไรน้องเอาเพื่อนมาช่วยก่อนครับ มึงมานี่
Whittle them down.
มึงมานี่เลยครับเฮีย เฮ้ย เอาไงอะน้อง มึงมานี่เลย2ตัวเลยฮะ2ตัวเลยนะ2ตัวเลยนะ2ตัวเลยนะ ครับน้อง
Suppose this is as far as I go.
โอ้โหแล้วโหดจริงๆนะฮะทำไปเล่นไปเดี๋ยวนี้สู้ <laughs> ไป
I must think of our next move.
ครับ ได้นะมันดูแบบ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากทุกคนเพราะว่าแบบเราฆ่ามอนใช่เปล่ามันก็จะแบบ spawn เอ๊ยเขาเรียกว่ามันก็จะ drop เลือดตลอดนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว ต้องไปไงอ๋อ เราจะต้องใช้ตัวน้ำแข็งนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราบอกอยู่แล้ว
Fulfill your mission.
โอเค
I always deliver my
ถือว่า ค่อยๆเรียนรู้กับเกมไป ซึบโอเคครับผมไหวไหว ไหวชิลครับเกมนี้ยังไหวชิล เราค่อยๆอึ๊บลงไปเลยนะครับ
As you can see, the undead often band together.
อะไรวะ
Command your souls to remove all obstacles in your way.
อึ๊บ ไม่เห็นว่ามุมกล้องบัง แล้วตัวไฟกับตัวไฟตัวไฟน่าจะเล่นได้ครับ เอาไปก่อนนะ อะไรน้อง
I'll pick off the ones in the distance too.
น้องจะเล่นพี่เห รอกันก่อนครับ บล็อกก่อนแล้ว หลบ
Strike worth its weight in.
แล้วหลบ หลบแล้วฟัน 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 เทคนิคครับ เทคนิคที่อะไรมันคือเทคนิค
Their annihilation is nigh.
อะไรของน้องครับ มานี่เลยมานี่เลยน้องชาย ตัวธนูอีกแล้ว ตัวธนูแม่งจะรุนแรงตลอดเลยวะนี่แหละน้อง น้องมานี่ดิครับ น้องเตะทีนึง เตะติดวีคด้วยเว้ยเออ มานี่สิโซอะไรเนี่ย โซกาดเหรอวะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมาจากไหนก่อนนี่แหละน้อง ก็มาดิครับมาดิครับไม่ใช่มีมึงบล็อกเหรอบล็อกเหรอครับน้องเฮ้ยหลบก่อนครับ มึง มานี่เลยขอตัวสุดท้ายก่อนฮะ แล้วกด R2 แล้วกด3เดียวนี่ช็อตไปก่อน เอามานี่ครับผมว่าไงน้อง น้องหนีพี่เหรอ ไม่ได้หรอกนะเฮ้ยเยอะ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  <laughs> เยอะจังเลยเยอะอย่างนี้พี่ไม่ชอบ เอาไปก่อนเพื่อนเอาเพื่อนออกมาก่อนเยอะอย่างนี้พี่ไม่ชอบมึงเลยมึงเลยมึงตัวดีเลย มานี่สิ มานี่สิน้องเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะเลยเยอะเลยมาไหนอีกขวาเว้ย มึงมานี่สิมานี่สิ
Defile soul, you shall.
อ๋อเราเป็นธาตุไฟฟ้าปะเราเป็น element ไฟฟ้าเปล่า เฮ้ยผมเก็บอ๋อ
A futile attempt.
โอเค เล่นง่ายนะทำเล่นไปเกมนี้เล่นง่ายมากเลย ผมคิดว่ามันจะเล่นยากกว่านี้ เฮ้ยเป็นเกมที่แบบเฮ้ยเจ๋งดีชอบแนวนี้แถวนี้ถือว่าเป็นเกมที่โอเคนะ ภาพมันสวยด้วยโอ้โห เนี่ย Element Weakness จริงด้วยมี Element Weakness จริงด้วยมัน Weakness เพราะอะไร น้ำแข็งนะครับ โอเค ก็ต้องใช้ตัวน้ำแข็งสู้ปะ
I always deliver my best.
ใช่ปะ อ๋อใช่จริงด้วยมันมี Weakness ครับผมโอเคอ๋อโลโก้นี่คือ Weakness นะครับผมก็นึกว่าโลโก้ของธาตุของแม่ง
No need for
ไม่ยากนี่ว่า อ๋อ ต้องติด weakness ทุกตัวเนาะโอเค ใช้ตัวเหมือนเดิมครับผมไฟฟ้าช็อตไปก่อนอ๋อไฟฟ้าช็อตไม่มีผลนะครับสุดท้ายก็ต้องเป็น weakness กับอันนี้อยู่ดี อุ๊ยอ๋อจริงด้วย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 เป็นธาตุไฟนะครับ โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ แป๊บนึงพี่ อ้าวช็อตก่อน ช็อตกันไม่อยู่เฮ้ย กันไม่อยู่เลย หลบก่อน หลบมาขวาก่อน โอเคได้อยู่ วิ่งไป
All threats will be eliminated.
เนี่ยมันมีเลือดไอ้ drop เรื่อยๆเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ เฮ้ยที่นี่มันคอลอสเซียมเหรอวะ ไอ้เชี่ยแบบ architect มันสวยมากเลยว่ะ
An easy fight.
เฮ้ยเอาอีกแล้วขึ้นสูงแล้วน้องเอ้ยอันนี้วิ่งไหนกับไฟฟ้านะครับงั้นเราก็ใช้ตัวไฟฟ้าเลยก็ได้จริงด้วย โอเคงั้นเราเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอลอง กดผิดเอาตัวไปก่อนนะจ๊ะนี่ก็ วิ่งไปก่อนเฮ้ยหลบก่อน โอเคผมคอมโบหนึ่งโอ้โหจบไปละเรียบร้อยมึงโจรกูแน่ ช็อตนี้มึงโดนกูแน่อ้าวติด weakness นะผมยังไงตีฟันไม่ออกออกไม่มีบอกไม่ถูก
Strike worth its weight in gold.
ว่า ไงน้อง น้องคนนั้นจะตายแล้วนะ ไปครับผม หมานี่สิ หมานี่ดีครับ หลบก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็เอา weakness กับไฟดีกว่าไม่มีผลเป็นธาตุไฟนะครับ มึงกันเหรอวะมึงกันเหรอวะน้องนี่ไงล่ะเจาะเกาะเว้ยเจาะเกาะร้อย ไฟฟ้ามา ล็อกมาโอ้โหไม่ทันช็อตไปก่อน ไม่ทันช็อตไปก่อนเอาเรื่องมาสิ เดี๋ยวพึ่งดิ เอาไปก่อนน้อง วิ่งไปฟันดิครับ มัน weakness ยังวะมันไม่ติดโอ้โหโดน ยังก่อนยังก่อนยังก่อน ยังก่อน
No, even better.
ฉันก็หวังว่านะ
Now,
ตอนนี้
remove the final obstacle and bring about your awakening.
สุดท้ายแล้วเหรอ อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม Valkyrie หน้าตาดีนะไปเล่นไป เชี่ยหน้าตาน่ารักสัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่ชาย เย็ดเค โพซิดอน <laughs> นี่มันเฮอร์คิวลิสนี่หว่า เย็ดเค ไอ้เหี้ย Fantasy สัตว์ ยิงธนูไป กลางเสร็จ เรียบร้อยโอ้โหหน้าสั่นนะครับเด็กๆโซนะครับนี่คือโซโซเข้ามาช่วยไว้ หน้าตาแบบน่ารักมากมากูเอง โอ้ weakness กับอันนี้เลย โอเคครับผมเรารู้วิธีใช้การครับเอาไปเลยครับผม
My Imperial.
ฮึบหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบทันเอ้ยทันไอ้เชี่ย มันใช้ combo แล้วมันหลบไม่ทันวะ อ๋อเราใช้วิ่งอ๋อผมก็ใช้ไฟฟ้านี่หว่าผมก็ลืมไป นะครับ เอาไปช็อตไปก่อนนะผม Immortal ไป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  ช่วยหน่อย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 เอาลงมาช่วยก่อนครับ เราฟันยับครับตอนนี้ ฟันยับไม่สนพวกใครครับฟัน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 หรือว่าผมต้องไปฟันที่หัว เดี๋ยวผม element มันเกิดละแม่งเกิดละแม่งฟื้นคืนชีพ เอามาก่อนเอามาก่อน มันจะฟันยัง ฟันเลย ออกมาเอ้ยไอ้เหี้ยโดนเฉย <laughs> โอ้โหโดนเฉย <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งฟันอย่างไกล มึงมานี่ดิมึงฟันไกลเหรอสัตว์ มึงฟันไกลใช่ไหมสัตว์มึงฟันไกลเหรอน้องเฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบเอออย่าเพิ่งเหยียบ มาก่อนมาก่อนล็อกก่อนล็อกเป้าหมายก่อนอ๋อไม่ให้ฟันขาก่อนนี่ว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยมึงก็เวอร์เกิน มึงเวอร์เกินไป มึงก็เวอร์เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างเวอร์ อะไรครับเนี่ย ทำไรผู้หญิงได้ลงคอไอ้ฟาด แป๊บนึงนะ ขอเรียนรู้ skill ก่อน โอเคครับเอ้ยได้แล้วเว้ย weakness เว้ยมาดิครับ มาดิวะ ต้องฟันขาก่อนเหรอ เชื่อ weakness มันเอาอีกรอบนึง weakness ไปมันจะได้เป็น double weakness นะครับนี่ล่ะมึง weakness ไปน้องไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นครับแค่นั้นแหละ ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นนะครับ มึงไปเอาอีกรอบนึงเอ้ยเชี่ยไม่ทันว่ะ ไม่ทันเว้ยเอาก่อนเอาก่อนให้มันใช้ skill ก่อนครับ มันใช้ skill ใส่ผมละ นี่ไงล่ะไอสัตว์รู้ดีมึงรู้ดีนักนะไอ้เหี้ย นี่ไงล่ะเฮ้ยมาเลยเว้ย มาเลยเว้ยหลบทันเว้ยทำไมไม่งง เรียนรู้เว้ยคนเราเกิดมาเพื่อเรียนเฮ้ยมาเลยเว้ย เฮ้ย เอาเลยค่อยๆเข้าค่อยๆต่อครับค่อยๆต่อไป ลงไปหนึ่งดีน้องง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 งเป็นไก่ตาแตกเลย เอา โอ้กากจังวะ โอ้จานกากเกินโอเคเราเก็บของนะครับ โอเค โอเคทุกคนก็สำหรับ part แรกนะขอจบกันเพียงนี้ก่อนนะครับก็หวังว่าทุกคนชอบนะครับเป็น demo version เนาะก็ ไม่รู้จะมี part 2ต่อหรือเปล่าก็จะมีนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายผม see you bro ไปเจอกันใหม่นะครับผมหวังว่าจะชอบทุกคน